ไม่มีพื้นฐานไม่มีเวลาเยอะก็เป็นช่างสักได้นะทุกคน มีเวลาแค่วันละ1ชั่วโมงก็สามารถเริ่มต้นได้แล้วทำไมเวลา 1 ชั่วโมงมันถึงเพียงพอใช่ไหม อย่างแรกเลยคือเราจะโฟกัสชัด เราจะรู้ว่าทักษะอะไรที่มันสำคัญจริง ๆ เราจะได้ฝึกทักษะนั้นก่อน อย่างที่ 2 คือมันจำง่ายและมันพัฒนาเร็ว เพราะว่าถ้าเราฝึกเวลาสั้นๆน่ะมันจะทำให้กล้ามเนื้อมันจำมือและสมองอ่ะมันประสานกันเพราะตอนที่เราทำซ้ำวันละ1ชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงอ่ะมันจะมีประสิทธิภาพเพราะว่ากล้ามเนื้อกับสมองอ่ะมัน connect กัน ข้อที่ 3 คือมันไม่กดดัน เพราะว่าเราตั้งเป้าแค่วันละ1ชั่วโมงทำให้มันไม่รู้สึกหนัก มันไม่รู้สึกเหนื่อย เพราะมันสามารถทำได้ทุกวันไง ตารางฝึก 1 ชั่วโมงง่ายๆนะ 10 นาทีแรกให้เราวอร์มมือก่อนด้วยการวาดเส้นพื้นฐานอาจจะวาดด้วยปากกาด้วยดินสอหรือด้วยเครื่องสักก็ได้ วาดเส้นตรงเส้นโค้งเส้นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมอะไรอย่างเงี้ยให้เราวอร์มมือก่อน 10 นาทีแรก 20 นาทีต่อมาให้เราฝึกเทคนิคคุมเข็มลงน้ำหนัก ถ้าเราคุมเข็มได้แล้วลงน้ำหนักได้แล้วอย่างเงี้ยใน step ถัดมาอาจจะเป็นการไล่สีไล่เฉดเงาอะไรก็ว่าไปนะแต่มันเป็นการฝึกเทคนิค 20 นาทีถัดมาให้เราฝึกเป็นภาพ ภาพในที่นี้เอาเป็นภาพที่มันง่ายๆก่อน เพราะว่าเรามีเวลาฝึกแค่ 1 ชั่วโมงใช่ไหมใน 20 นาทีเนี้ยเราจะต้องเอาเป็นภาพที่มันไม่ซับซ้อนมาก มันจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลง 10 นาทีสุดท้ายให้เราทบทวนงาน จุดเริ่มเป็นยังไง จุดจบเป็นยังไงอะไรดีอะไรไม่ดี เราจะต้องแก้ยังไงให้เราจด list เอาไว้ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะต้องพัฒนาในจุดไหนบ้าง อย่ารอให้พร้อมเริ่มวันนี้เลย ทักษะมันไม่ได้เกิดจากการรอ มันเกิดจากการลงมือทำสม่ำเสมอทุกวันทุกวันแค่วันละ1ชั่วโมงอะเราก็สามารถเป็นช่างสักเต็มตัวได้แล้ว ถ้าเราทำอย่างสม่ำเสมอ และเพื่อให้นักเรียนทุกคนเริ่มต้นได้ทันทีเลยมิมมี mini set หัดสักเซตเนี้ยสำหรับมือใหม่โดยเฉพาะนะ ในเซตก็จะมีอุปกรณ์ให้ 3 ชิ้น มีหนังเทียม มีสติ๊กลอกลาย มีกระดาษที่ปริ้นจากเครื่องลอกลาย เราจะได้สามารถนำมาแปะแล้วฝึกได้เลย ในเซตนี้มีบทเรียนแถมให้ด้วย มีตารางฝึก 7 วันแถมให้ด้วย แล้วก็มีคำแนะนำต่างๆ ที่มือใหม่จำเป็นต้องรู้แถมให้ด้วยคำแนะนำตรงนี้มันคือการตอบการบ้าน ถ้าสมมติว่าเราทำภาพไหนมาเสร็จแล้วใช่ไหมสามารถส่งให้มิมช่วยดูได้ มิมก็จะตอบเป็นแบบวิดีโอลงไปในกลุ่มลับนะ ในกลุ่มนี้ก็จะมีแค่เฉพาะพวกเราที่ทุกคนก็เพิ่งจะเริ่มต้นเหมือนกันหมด ฉะนั้นเราจะไม่ต้องอาย จะไม่ต้องเขินไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพราะว่าแต่ละคนก็จะมาเริ่มต้นคล้ายๆกัน แล้วก็ถ้าเราเห็นการบ้านของคนนั้นติดปัญหาเรื่องนั้น เราเข้าไปดูเราก็จะได้เห็นว่าเขาติดปัญหายังไง มีวิธีคำแนะนำมีวิธีแก้ไขยังไงอะไรเงี้ย อันนี้มันคือมูลค่าที่แบบสูงมาก เพราะว่าเราทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่าปัญหามันเยอะมากตอนที่เราเพิ่งจะเริ่ม ถ้าเราได้อยู่ในกลุ่มคนที่เพิ่งจะเริ่มเหมือนกัน สามารถพูดคุยกับมิมได้อย่างเงี้ยนักเรียนจะได้เห็นพัฒนาการตัวเอง แล้วอยากจะฝึกต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เราจะได้ไม่ท้อไปตั้งแต่เพิ่งจะเริ่มสำหรับ mini set นี้นะ กดตะกร้าได้เลย 999 บาท หรือว่าแจ้งแอดมินว่า mini set หัดสักนะ